สวัสดีครับพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม หนุ่มไทยออกมาพักพี่น้องมาเลี้ยงควาย สี่หามือหาพักเช้ามีแห้ง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮา ทายสู่พี่น้องแรงงานอิสราเอลสู่เบิง ได้ได้เงินหลายๆก็มาซื้องัวซื้อควายเลี้ยงพี่น้อง ความสุขที่แท้จริงก็คืออยู่บ้านเรานี่แหละว่าซั่น แต่ว่าซื้อไปก็สิเลี้ยงถิ่มเลี้ยงทุ่มบ่ได้เด้อพี่น้องต้องหน้าไผหน้ามันนะเด้อปัจจุบันนี้เด้อที่ไผที่มันนะครับ บ่ให้เลี้ยงปล่อยเลี้ยงคือสมัยก่อนบ่ได้เด้บัดนี้ แม่นบ่ หน้าผู้ใดเพิ่นก็ล้อมรั้วล้อมหยังไว้เบิดแล้วเด้ครับ เอาควายออกมาหน้ามาส่งพ่อใหญ่ เราอยู่นอนอยู่หน้าพุ่นน่ะเกี่ยวหญ้าท่าอยู่ ไปแล้วพุ่นอีน้อยๆพุ่นน่ะ ไปไปพุ่นน่ะไปหาลูกพุ่นน่ะ ไปต่อไปทางหน้าเร็วๆ ไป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 พุ่นน่ะกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยนำทางพุ่นน่ะ เออ บรรยากาศเขียวๆบ้านเฮาพี่น้องบ่คืออิสราเอลเด้อิสราเอลมีแต่ทะเลทราย หากิน หน่อไม้หน่อไหลหลาย หน้าเพิ่นหรอกว่า <laughs> น่าจะของกำลังปลูกสับบ่ทันได้ ที่นี่จังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอเพ็ญ หมู่บ้านศรีสุวรรณบ้านไม้ศรีสุวรรณพ้นสว่างครับ ทำนี่แหละครับพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม ฝนตกฝนลงกะ หญ้ากะเขียว ไปทางบน ขับออกไป ขับไปทางบน